สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม เจ้าของกระเป๋ามองเห็นเป็นโชคลาภตัวไหนเนาะนี่บอกแฟนช่องหน่อย ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับยอดต้นนะคะ ต้นกฐินของเจ๊ตังนะคะ และก็ ทุกทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญกันมานะคะสำหรับยอดของเราก็ได้ ยอด ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ ยอด ห้าหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะสำหรับยอดรวมนะคะ ยอดรวมทั้งหมดก็คือ หกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะท่านผู้ชม
ปัจจัยกองมือนั้นก็มา
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ปัจจัย เขียนมา ปัจจัยเอามาปัจจัย วัดป่าส่วนมากก็โอนเข้าโอนเข้า โอนเข้าบัญชีวัด ยังแยกไม่ได้วันนี้ เอาเข้ามานั่งข้างในก็ได้ตรงนี้ว่างๆอยู่ ตรงนี้ ฮะ เอาอีก อีกสิบนาทีเลย สิบนาที เอาไว้แล้วก็รับพรแล้วก็รับวัตถุมงคล ฮะ ถวายเท่าไหร่ หาเงินเท่าไหร่ เออ เออ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเนาะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เอออุดรถวายหนึ่งแสนห้าหมื่น
ลงหรือยัง ลงคลิปหรือเปล่า
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
<laughs> ยังไม่ได้ลง
เจ๊ตัง ห้าหมื่นกว่า หญิงบุรีหมื่นกว่าท่านใดเนี่ย โอนเข้าบัญชีคนละหมื่น คนละหมื่นคนละแสน คนละสองแสนก็มี วันจันทร์เขาไปดูคณะกรรมการ
เลขยังคะ เลขอะไรคะ
มีหลายงวดมาก เก้าหกก็จะมาเด้อ
ฮะ
หกสี่ห้า
เห็นเป็นตัวไหนคะ เห็นตัวไหน
เก้าหกไม่เห็นเหรอ
ฮะ
เก้าหกเห็นไหม
ตรงไหนอะคะเก้าหก
เก้าหกอยู่ข้างบนนะหกสี่หกสี่ห้าหกสี่ห้าสองแถวนะคะหกสี่ห้ายังจะมาอยู่
เก้า อันนี้เหรอห้า
จ้าหกสี่ห้าสุดท้ายเก้าหกนะคะ
แล้วก็ห้า หกสี่ห้ากับเก้าหกเหรอคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อหกสี่ห้า
ห้าห้าก็มีนะคะ
ห้าก็ต้องทะเบียนรถคันนี้มีเลขห้าด้วย
จ้าจ้า
เลขสี่ก็มี
จ้าห้าห้า
เลขห้าก็มีเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะแต่แปดยังไม่เห็นนะคะ
ฮะ
แต่แปดยังไม่เห็นให้จับใส่นะคะ
เห็นเป็นตัวไหนหกสี่ห้า
ค่ะ ห้าห้าก็มี ถ้าไม่ห้าห้าสองก็ห้าห้าเก้านะคะ
ค่ะ ถ้าไม่ห้าห้าสองก็ห้าห้าเก้า ตัวไหนคะ
แต่ว่าแม่นหกเลยล่ะตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ก็คิดว่ามันหกเลยได้จ้ะ
หกมันบ่
ศูนย์จังไดศูนย์
หกกับอะไร
คิดว่า ศูนย์นะ
หกศูนย์เหรอ อ๋อ จะคอง
ก่อนก่อนความฝันว่าน่าจังคิว
เอาฝันจะฝันบ่
ที่เพิ่นว่าที่ว่าเพิ่นฝันน่ะแม่ฝันว่าเห็นพระอ่าสติเก้าสามอยู่
อ๋อปู่ฝันน่ะเหรอ โอ้เจ้าอันงวดบางหันบ่เจ้าถึงเลขบ่ อ๋อถูกหลายบ่จ้า ตัวนี้ตีตัวใดถามเนี่ย อัครายันตีตัวไหน
บ่ทันได้แน่ใจปานใด
บ่แต่ว่าเมื่อกี้เห็นหกศูนย์บ่ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โชคดีหลายอยู่บ่งวดเมื่อกี้
แม่อยู่จ้า
โอ้ขอให้ถูกอีกเด้อจ้า อ่ะ ขออนุญาตขอดูหน่อย ค่ะ ลายเซ็นปู่เนาะเอาเออค่ะละยันปู่นะคะ ชัดมากเลยนะคะ อ่าขอบคุณค่ะ เจ้าของกระเป๋ามอง มองโชคให้หน่อย มองเห็นโชคไหม งวดนี้จะมีโชคกับเขาหรือเปล่า
เห็นเลขหกนะ
ฮะ
หกนะจ๊ะไม่รู้จะหกอะไร
อ๋อมีหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หกอันไหนนี่บอก
หก
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เอากระเป๋ามาขายในเพจเลยไม่รู้ อันนี้เป็นเฮียเจ๊ตัง
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีหลายรุ่นอันนี้ของเขา
ชอบตัวไหนคะ อ๋อมีเลขหกก่อนใช่ไหม
อุ้ยของไอ้น้องนี่สวยจังเลย
เห็นชัดเลยอ่ะ ค่ะ
หืม
ชอบหกใช่ไหมคะ
ตอบตอบเจ๊ตังเขาหน่อย
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขหก
ไม่ใช่
ฮะ
เขานั้นพาคุณมาใช่ไหมปู่ให้สวยมากแต่ตรงเด็ดเลยสามตัวผู้ชายกระเป๋าผู้ชาย
นำโชค ใช่ไหมคะ สามตัวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เป็นมัคคทายกเขาอยากมาอยู่หนองคายก็มาจากหนองคายเลย
ค่ะ อ๋อ
สวย
เห็นตัวเดียวเหรอเจ้าของกระเป๋าอะ
เจ้าของเห็นอะไรไหม ห้า
ฮะ ห้าเหรอ
ห้าจ้ะ
มีห้า
มีห้ามีห้า
มาแต่บ้านไหน
มีห้ามีเก้าเหมือนเดิมมีเจ็ดด้วย
แถวไหน
มีห้ามี
มีหกมีห้ามีเก้า
หกห้าเก้า
ไกลเลยเนี่ย
ได้ได้หนึ่งได้เหรอ
มี ร่ำรวยเงินทอง สมความปรารถนา ไหลนองทองไหลเข้า เต็มกระเป๋าอึ้งปึ้งหมด
เขาสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
สวยค่ะสวยมาก
เจ้าของกระเป๋ามองเห็นเป็นโชคลาภตัวไหนเนาะนี่บอกแฟนช่องหน่อย
ของเห็นยังไงดูดิ
ออกตัวเดียวกันหมดเลยที่บอก
ตัวไหนอะคะ
ก็บอกให้บอกดิตังเจ้าของตัว
บอกให้หน่อย เห็นตัวไหนคะ
เห็นตัวไหนคะ
เห็นปะเห็นตัวไหน
อย่าลืมหกหกนะ
ฮะ หกหก เพิ่นเห็นหกหกค่ะท่านผู้ชม เขาสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม เจ้าของกระเป๋ามองเห็นเป็นโชคลาภตัวไหนเนาะนี่บอกแฟนช่องหน่อย
ออกตัวเดียวกันหมดเลยที่บอก
ตัวไหนอะคะ บอกให้หน่อย เห็นตัวไหนคะ
เห็นตัวไหนคะ
เห็นปะเห็นตัวไหน ฮะ หกหก เพิ่นเห็นหกหกค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอักขระยันต์นะคะที่ปู่เจิมลงบนรถนะคะ ก็ ท่านผู้ชมคะสำหรับใครที่มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะในงวด วันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้เจ๊ตังด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะคะ ก็มีอักขระยันต์นะคะบน รถนะคะ แล้วก็มีอักขระยันต์บนกระเป๋านะคะวันนี้ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภไหมคะ ก็ ถ้ามองดีๆนะคะก็จะไปเห็นเอ่อเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภที่ชัดเจนมากนะคะสำหรับเจ๊ตังนะคะก็มองเห็นเป็น ตัวเลขเป็นเลขห้านะคะ เห็นเป็นเลขห้าแล้วก็เห็นเป็นเลขเก้านะคะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนบ้างคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาส่องอักขระยันต์ บนช่องเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะจองตะกรุดนะคะก็สามารถทักทายแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะท่านผู้ชม ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ ก็ตะกรุดก็จะมีสองรุ่นนะคะตอนนี้รุ่นแรกนะคะที่เจ๊ตังถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะจะเป็นแผ่นสีทองนะคะส่วนรุ่นที่สองนะคะก็จะเป็นแผ่นสีทองแดงนะคะ ก็ ความยาวนะคะความยาวก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะสำหรับดอกเล็กนะคะสำหรับดอกใหญ่ก็ประมาณสี่นิ้วกว่านะคะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ